ครับกะสวัสดีครับพี่น้องครับขอ oh, สวัสดีพี่นอ oh. ้องเบอร์สุขสุขคนครับผมเ oh. <First> มื่อนี้กะสิพาพี่พานน้องมาก,กินเขา่าคือเก่าครับผม oh. เอาสีมารีวิวให้เบิ้งสันสันนะครับเล้วสีทีวิวให้พี่ให้น้องเบิ้งสันสันครับเ oh. มื่อนี้เฮาสิมาก,กินก้อยนี่กัพักเ oh. ขานิ้วจานหนึ่งนี oh. ่กับก้อยเฮ้านะครับเนาะ มาครับผมพี่น้องท่าในใดก็ได้ไอายุไก่ทางไหนก็นมาเด้อพี่น้องเลยก้อยหน้าตาเท่ากับสิประมาณนี่นะพี่น้องเลยโอ้โหเดี๋ยวนะี้ชิมจะขำกันนะด้นหรอนะนี่บ่ได้กินเป็นเดือนสองเดือนหนระือมั้งเป็นเดือนนรอนะผมบ่ได้กินนี่

โอ้ขมดีว่ะน้ำล้ำเลยครับขมแปะต่ายบ่เรื่องเขาป่ะ ทำยังไงครับเอ่ะเราทำอย่างครับเราใกล้ขแบบึ้นมนาะ